สวัสดีเช้าวันพุธที่ 24 มิถุนายนค่ะ แม้ตลาดหุ้นไม่แสดงอาการจนนักกลยุทธ์ KTAM เบื่อที่จะเขียนเรื่องนี้แล้ว แต่ข้อมูลล่าสุดตลอดจนความวิตกกังวลของผู้เชี่ยวชาญซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง บ่งชี้ว่าปัญหาการแพร่ระบาดของโควิดในสหรัฐกำลังคืบคลานเข้ามา และมีโอกาสไม่น้อยที่จะกดดันเศรษฐกิจรวมถึงตลาดหุ้นได้ในไม่ช้าดร.แอนโทนี ฟอซีที่ปรึกษาโควิดของทำเนียบขาว กล่าวแก่สภาคองเกรสวานนี้ว่า บางส่วนของสหรัฐมีผู้ติดเชื้อทวีจำนวนจนน่าเป็นห่วง อย่างอาริโซนา ฟลอริดา เท็กซัส และอีกหลายรัฐที่โควิดกำลังระบาดหนักขึ้น คงไม่ต้องถึงขนาดกลับไปล็อกดาวน์ดังเช่นเดือนมีนาคม แต่ถ้าปัญหารุนแรงก็อาจพิจารณาเลื่อนหรือถอยเฟสการเปิดเมือง และผ่อนคลายมาตรการคุมโรคให้กลับไปเข้มงวดอีกครั้ง แม้นักการเมืองยืนยันเสียงแข็งว่าถึงระบาดอีกรอบก็จะไม่กลับไปล็อกดาวน์แต่หากความกลัวกลับมาบั่นทอนความเชื่อมั่นเมื่อใดการฟื้นตัวก็คงจะต้องหยุดชะงักแล้วตลาดหุ้นที่พุ่งทะยานซึมซับความคาดหวังแง่บวกเข้าไปมากแล้วควรจะไปทางไหนต่อนักกลยุทธ์ KTAM คงจุดยืนเดิมระมัดระวังและไม่ผลีผลามเข้าลงทุนหุ้นมากเท่าไหร่ทว่าใครสะสมสภาพคล่องเยอะแล้วก็อาจแบ่งบางส่วนมาลงทุน KT China โดยจัดสรรงบประมาณให้เหมาะสมและแบ่งเงินเป็นหลายๆก้อนเพื่อทยอยเข้าอย่างต่อเนื่องให้ครบตามจำนวนโดยไม่จำเป็นต้องเก็งจังหวะตลาดเพราะเราเชื่อว่าหุ้นจีนเตรียมพร้อมที่จะผงาดขึ้นมาเป็นผู้นำในทศวรรษนี้หลังเศรษฐกิจใหญ่อันดับ 2 ของโลกผ่านกระบวนการปฏิรูปและปรับตัวท่ามกลางวิกฤตมาแล้วหลายครั้งมากันที่การอัปเดตตลาดหุ้นไทยกันค่ะสำหรับตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ปิดที่ 1,356.43 จุดเพิ่มขึ้น 4.25 จุดหรือ 0.31% มูลค่าการซื้อขาย 49,101.67 ล้านบาทตลาดหุ้นไทยแกว่งไซด์เวย์อิงทิศทางบวกได้ตามตลาดต่างประเทศและในภูมิภาคเอเชียโดยยังคงเกาะติดสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ที่จำนวนผู้ติดเชื้อยังเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังมีความคาดหวังในวัคซีนต้านโควิดที่จะมีพัฒนาการดีขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับความเคลื่อนไหวของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 94,667 ล้านบาท ยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 0.88% ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวาน สถานการณ์ค่าเงินบาทปิดตลาดที่ระดับ 30 บาท 96 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐ ระหว่างวันเคลื่อนไหวในกรอบจำกัด โดยวันนี้ตลาดรอดูการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.และตัวเลขการค้าระหว่างประเทศของไทย มากันที่ความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเอเชียโดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดเพิ่มขึ้นหลังจากนายปีเตอร์นาวาโรที่ปรึกษาด้านการค้าประจำทำเนียบขาวได้ออกแถลงการเพื่อชี้แจงว่าข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐและจีนยังไม่ยุติดัชนีนิกเกอิปิดบวก 0.5% แตะที่ 2,549.05 จุด เช่นเดียวกับดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของตลาดหุ้นจีน ปิดตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้น เมื่อตลาดคลายความกังวล ว่าข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐและจีนยังไม่ยุติ ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของตลาดหุ้นจีน ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.18% แตะที่ 2,970.62 จุด ส่วนความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ ดัชนีดาวโจนส์ปิดบวกเมื่อคืนนี้ ขานรับยอดขายบ้านใหม่เดือนพฤษภาคมดีดตัวขึ้นแข็งแกร่งกว่าที่คาด พร้อมทั้งได้แรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนำโดยหุ้น Apple และความหวังว่ารัฐบาลสหรัฐจะออกมาตรการเยียวยาเศรษฐกิจเพิ่มเติมดัชนีดาวโจนส์ปิดที่ 26,156.1 จุด เพิ่มขึ้น 0.5% ดัชนี S&P 500 ปิดที่ 3,131.29 จุด เพิ่มขึ้น 0.43% ส่วน NASDAQ ปิดที่ 1131.37 จุด เพิ่มขึ้น 0.74% ตลาดหุ้นยุโรปปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นเมื่อคืนนี้ โดยได้แรงหนุนจากสัญญาณที่บ่งชี้ว่ากิจกรรมทางธุรกิจในทวีปยุโรปดีดตัวขึ้นเร็วกว่าคาด หลังจากได้รับผลกระทบของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศส ปิดที่ระดับ 5,017.68 จุด เพิ่มขึ้น 1.39% DAX ตลาดหุ้นเยอรมันปิดที่ 12,523.76 จุด เพิ่มขึ้น 2.13% และฟุตซี่ 100 ตลาดหุ้นลอนดอนปิดที่ระดับ 6,320.12 จุด เพิ่มขึ้น 1.21% ค่ะส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ โดยนักลงทุนเข้าซื้อดอลลาร์ หลังจากที่นายปีเตอร์นาวาโรที่ปรึกษาด้านการค้าประจำทำเนียบขาว ได้ออกแถลงการเพื่อชี้แจงว่าข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐและจีนยังไม่ยุติมากันที่ความเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันค่ะ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบเมื่อคืนนี้ หลังจากนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าสต็อกน้ำมันดิบจะเพิ่มขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา นอกจากนี้จำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในสหรัฐ ยังส่งผลให้นักลงทุนวิตกกังวลเกี่ยวกับความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจและความต้องการใช้น้ำมันสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสส่งมอบเดือนสิงหาคมลดลง 0.9% ปิดที่ 40.37 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเบรนท์ส่งมอบเดือนสิงหาคมลดลง 1% ปิดที่ 42.63 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ปิดท้ายกันที่ราคาทองคำนะคะ โดยทองคำตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบกว่า 7 ปีเมื่อคืนนี้ เนื่องจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ นอกจากนี้ความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีน ยังเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัยสัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนสิงหาคม พุ่งขึ้น 0.88% ปิดที่ 1,782 เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ ซึ่งเป็นระดับปิดสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคม ปี 2555 ค่ะนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และถ้าหากใครอยากติดตามอัปเดตเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ทั้ง Facebook และ YouTube แล้วเจอกันใหม่กับดิฉันสรวณีพรหมเสนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ